สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ของฟุตบอลครับ ประจำหน้าคลิป YouTube ทุกคนทุกท่านครับ วันนี้เจอเจอกับผมเดนัทเทพบอลและโปรแกรมฟุตบอลครับ ในค่ำคืนวันอังคารครับ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โปรแกรมฟุตบอลโลกครับยังคงเข้มข้นและดูเดือดแบบต่อเนื่องนะครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาใครอยู่ในชมรมนะครับบอกเลยเต็มระบบครับ ตัวเน้นการันตี วี ไอ พี รวมไปถึงชุดอัลบั้ม สาม ที่นัดวางไว้ในชมรมนะครับ มาเต็มมาครบเป็นไปตามบทสรุปทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ใครครับที่เป็นคอฟุตบอลเหมือนกันนะครับ และยังติดตามผลงานของนัดแค่หน้าคลิป แค่หน้าช่องอยู่ครับ อยากเข้ามารับแนวทางฟุตบอลเพิ่มเติมมากกว่าหน้าช่องหน้าคลิปตรงนี้ ตามมาเจอเจอกับนัดในชมรมได้เลย ทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ โอเคครับสำหรับค่ำคืนวันนี้ คู่แรกครับที่เราจะไปเริ่มต้นกันเนี่ยเราโฟกัสกันที่เกมระหว่างเจ้าถิ่นครับอย่างอิตาลีเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอิสราเอลแน่นอนครับคู่นี้ด้วยชื่อชั้นมาตรฐานคุณภาพของตัวนักเตะนะครับบวกเกมในบ้านเขาจึงมองว่าเจ้าถิ่นอย่างอิตาลีเหนือกว่าชัดเจนอย่างน้อยชนะสองเมล็ดครับได้เฮเล็กๆสามเมล็ดครับถึงจะได้เฮแบบเต็มๆคู่นี้เจาะลึกไปดูภาพรวมมาให้เรียบร้อยครับวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่เจ้าถิ่นอย่างอิตาลีนะครับอิตาลีเองมีผลงานที่ดีนะครับบวกกับเกมนี้เนี่ยเล่นต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเอาอกเอาใจแฟนบอลของตัวเองอย่างแน่นอนแม้ทีมเยือนอย่างอิสราเอลนะครับก่อนหน้านั้นมีผลงานที่ดีมาก็จริงครับแต่ลองสังเกตดูดีๆครับ เมื่ออิสราเอลเองนะครับเจอกับทีมยักษ์ใหญ่ที่ชื่อชั้นดีกว่าคุณภาพดีกว่ามีตัวผู้เล่นระดับโลกอยู่เยอะเนี่ยพวกเขาเนี่ยก็มักจะต้านไม่ไหวครับยกตัวอย่างเช่นเกมล่าสุดบุกเยือนนอร์เวย์โดนนอร์เวย์ตบออกมายับเยินเลยแล้ววันนี้ต้องบุกไปเจอกับอิตาลีมองดูแล้ววันนี้ไม่น่าจะรอดกลับออกมาอย่างน้อยตั้งต้นไว้เลยครับสองประตูอิตาลีทำได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้มองเจ้าถิ่นอย่างอิตาลีได้เลยครับ คู่ที่สองครับเรายังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับเป็นเจ้าถิ่นอย่างโปรตุเกสครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับผู้มาเยือนอย่างฮังการีนั่นเองครับสำหรับคู่นี้ครับก่อนเกมเริ่มต้นขึ้นนะครับด้วยเกมในบ้านของโปรตุเกสบวกกับผลงานครับในรายการนี้นะครับที่เป็นโปรตุเกสทำได้ดีกว่าวันนี้เขาจึงมองว่าโปรตุเกสเองเหนือกว่าชัดเจนนะครับเงื่อนไขวันนี้เนี่ยบังคับชนะอย่างน้อยสองเมล็ดสองเมล็ดยกครับสามเมล็ดถึงจะได้กินนัดเจาะลึกไปดูรายละเอียดภาพรวมขุมกำลังความพร้อมครับของทั้งสองทีมให้เรียบร้อยค่ำคืนวันนี้ครับนัดแนะนำให้มองทีมเยือนอย่างฮังการีได้เลยนะครับจริงอยู่ครับวันนี้นะครับเป็นโปรตุเกสได้เปรียบในหลายมิติเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมในบ้านผลงานในรายการนี้สามเกมเก็บชัยชนะรวดสามเกมติดนะครับส่วนฮังการีนะครับสามเกมชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งก็ด้วยผลงานเนี่ยเป็นโปรตุเกสดีกว่าอยู่แล้วนะครับบวกกับเอาจริงๆขุมกำลังแล้วนะครับก็เป็นโปรตุเกสที่ดูดีมีภาษีกว่าแต่แนวต้านวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยโอ้โหสำหรับนัดนะครับด้วยประสบการณ์ของนัดเนี่ยนัดมองว่าโปรตุเกส เปิดแนวต้านเปิดกำแพงมาสูงจนเกินไปอิฮังการีเองไม่ได้หมูขนาดนั้นถ้าแย่ที่สุดของฮังการีจริงๆครับก็แพ้เนี่ยผมว่าน่าเกลียดที่สุดเลยก็สองเมล็ดจบเจ้ายกยาวกันไปแต่ลุ้นให้ฮังการีเองแพ้น้อยกว่านั้นได้ครับเพราะฉะนั้นค่ำคืนวันนี้ยังเชื่อมั่นเชื่อใจครับไปที่ทีมเยือนอย่างฮังการีมองทีมเยือนครับอย่างฮังการีได้เลยครับ ปิดท้ายคู่ที่สามครับคู่สุดท้ายครับในค่ำคืนวันนี้ครับยังอยู่กันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปนะครับเจ้าถิ่นอย่างรัสเวียในวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมเยือนอย่างอังกฤษแน่นอนครับคู่นี้ด้วยชื่อชั้นคุณภาพของตัวนักเตะนะครับเป็นอังกฤษถูกหยิบยกและมองว่าเหนือกว่าเยอะพอสมควรเงื่อนไขวันนี้ บังคับชนะเท่านั้นครับชนะขาดลอยด้วยผลต่างประตูสามเมล็ดยังไม่เพียงพอครับสามเมล็ดยกสี่เมล็ดถึงจะได้กินจากภาพรวมครับที่นัดเจาะลึกและทำการบ้านมาวันนี้วัดใจเกมในบ้านของรัสเวียได้เลยนะครับจริงอยู่ครับอังกฤษเนี่ยมันดีกว่าทุกมุมอยู่แล้วผลงานก็ดีนะครับชนะรวดห้าเกมติด ประกอบกับตัวผู้เล่นหรือว่าขุมกำลังเองนะครับก็เป็นผู้เล่นระดับโลก world class อยู่ในลีกใหญ่ๆทั่วทั้งโลกเลยนะครับแต่ว่า วันนี้เนี่ยเราวัดกันด้วยเรื่องของแนวต้านนะครับผมมองว่ากำแพงที่อังกฤษเปิดมาค่อนข้างที่จะโอเวอร์หรือว่าสูงจนเกินไปจริงๆนะครับรัสเวียวันนี้ได้เล่นในบ้านของตัวเองและผมมองว่ารัสเวียรู้อยู่ตั้งแต่ในมุ้งแล้วครับว่าพวกเขาสู้อังกฤษไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นตั้งใจมารับอยู่แล้วหลังห้ามีให้เห็นแน่นอนก็เป็นงานที่ยากสำหรับอังกฤษครับว่าจะเจาะรัสเวียเข้าหรือเปล่านะครับชนะมันชนะแน่ๆแต่จะชนะถึงสี่ประตูผมมองว่าเป็นแนวต้านหรือว่าเงื่อนไขที่ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นครับวันนี้ขอวัดใจเกมในบ้านของรัสเวียมองดูแล้วแพ้ไม่ขาดถึงสี่ประตูอย่างแน่นอนครับมองเจ้าถิ่นอย่างรัสเวียได้เลยนะครับสามทีมประจำหน้าคลิปค่ำคืนวันนี้ชอบตามมาได้เลยครับส่วนเพิ่มเติมมากกว่านี้จะเจอกับนัดในชมรมทางเข้าชมรมทิ้งไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ำคืนวันนี้เชียร์ฟุตบอลแบบมีความสุขครับขอให้ทุกท่านโชคดีครับ